นี่หัวพานโคกไคร เมื่อเช้าๆ ออกมาวิ่งออกกำลังกายได้ ได้เวลาหลบกันทุกคน ไป หลบบ้าน เมียว เหนื่อย จ้า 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 เออ งามเร่งนะวันนี้นะสินะ <laughs> เออ วันจันทร์เหลือง วันจันทร์เหลือง จากนั้นวันนั้นจากนั้นไม่อะ ยืนอยู่หน้าบ้านเนาะ พี่ก็ออกไปกับจ่าลุงตึง ใครยืนโบกมือไม่รู้ว่าจ่านั้นไม่วันนั้นแกหน้าบ้าน เอาจ่านั้นเนี่ย
ที่ว่าไปที่รถเครื่อง
จ้า จ้า
ไปช่วงที่จับ
<laughs>
ใช่ ใช่
นึกดีเหมือนกัน มีสุโรง เหนื่อย นานๆ ขี่ทีแค่ตัวเขา มา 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 ของใครอ่ะ ของใครอ่ะ ให้ตังค์มาเลยไหมอ่ะ ของสุริตเหรอ เดี๋ยวไปให้ เดี๋ยวไปให้ ไม่รู้ยังไม่แค่บ้าน ฮะ
มาเอาอยู่ไหม
เพื่อนกัน เพื่อนกัน เพื่อนกันแต่เล็กก็ไม่ใช่เป็นไรกัน โอ้ นี่เอา ตรงนี้ก็สวย เหนื่อยหน่อย ถึงไง